ดีงามงามกราบสบายดีพี่น้องเห็นแล้วพอกรับเดี่ยว่องกินเด้ไยพี่น้องนามม่พี่น้องกกระแขกพี่น้องเลยมีลายสีเบอร์ว้นโฆษณาค่ะลายสีพี่น้องหนึงสามบาทสิบบาทน้พี่น้องแข้งหนุ่มๆเลยแค่ไม่แขนะ เทมันมน้ำหน่อยหนึ่งแต่นุ่มๆนุน่มพอดีใจมาใหม่พี่นนาะมาใหม่ม่ไรพิ่พงมาเมื่อนี้เองานนอมาวางเว้นพี่นพเนานนะบาง,าง,างเขียนมา ส่วนยีนวันเมืองนอกแจ็คขาสงีเองเด <c oughs> ย๋ยเมืองนอกก็สสงได้โอ้เพลงกันเนาอย่อนหยุบขัก,กวะ สองสาวเฮาเก็บล้านมือสุดท้ายแล้วพี่น้อยไม่ออื่นจีบได้มาแล้วพี่น้อยเจ้าจะไปใชใ้มือไหนห้องอ่าพักคอ,กอนักผ่อนเพื่อนพี่น้องไม่ออื่นนะเห็ดเห็ดหน้าเยอกเจ้าเข่าสุกยังเกี่ยวเขาว่า,ขาแล้ว ไาเกี pakai pakai <noise> right? okay. mixer, ่ยวเขาละจ้างเรื่องใช้เรื่องไปเกี่ยวสอยเรืองใช้เรื่องไปเกี่ยวอกอด้เยขาต้อองมวงนี่หถอดน้องม่วงนี่บ่ อาริดาั๊พี่น้องมาใหม่เจ้าลอยเจ้าลอยสี่ลอยพี่น้องมาใหม่พี่น้องเลยวันนี้เครื่องมาใหม่ลายอะไรหมดเลยเราเรื่องเราเรื่องเอาสั่งเครื่องเขาหันเงินเงินจนเกี้ยงกระเป๋าพี่น้อง เขาเบ่งก้อนได้ไงระสกอนงโอ้ีได้พี่น้อไม่เอื่นนี่สีห็ดปุเป็น ยันต่ยายผมเป็นเบิ้งมาเบิ้อง,ง,งมองเก็บก่นอนอ่าวิธีเก็บเนาะเอาสิเก็บแบบนี้เอามาลองมาลองเอากระเป๋าลงนี่นะเออเธอจงลองนี่นี่นีตัวนี้ก็ได้พอตัวนี้ก็ได้คือสิบปลอดตัวนั้อันนี้เอาลงนี่แห <c ười> ละจะหลอดไหม เบาไก่จะรอดได้พี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นมุมหารได้พี่น้องได้เก็บเครื่องแล้วโอ้เป็นเด้อบักเถาป้า สงบเข้ม,เมข่มมากปานมืออาซีบนี่นะเคยนยีทะเลนี่เจ้าหนุ่มปั้นระเอกนั่งแล้วแหละพระเอกนั่งเกาหลีเห็นไหมระเอกนั่งเกาหลีแล้วแหละเจ้าหนุ่มเลยเสือคล้ายแต่ปีใหม่บุปีหนอกเอ้ยอันนี้นะ เป็นอะไรพี่น้องรอดอยู่บ่พี่น้องหน่ารอดไหมรอดไหมมาเก็บทางซอยเมียพี่น้องเอ,อ้ย สลัดอีกเ,ออเก่งเก่งพี่น้องเยขนาดบุหรือว่าเคยใครเสื้อผ้าป่ะจ้ายังหูวนี่บอก่เคยหรอ่เคยแต่เคยอยู่ใกล้ห่างเสื้อผ้าตอนอยู่ปทใต้อตอนอยู่ประเทศไทยคอยพายเแข่งเตียงกับจังมือบอ่เอาลงกระเปา๋าล่องนี่เลยอเอามาลองกระเปา๋าพี่น้องเอยชิลอดอยู่บ่วรวยนั่นแหละ เอาใต้หวานนี่ใต้คากหวานนี่ลงมาได้แล้ว <c oughs> นี่น,นี่ก็ทั้งลุ่มนี่เออฮัลเลเอาขึ้นหวานนี่เออหน้า <c oughs> เกือบพรวเออเอาเตงไว้แล้ต้องใช้เวลา เป็นอยู่พี่น้องเอ้ยคือสิหลอดอยู่มืออื่นนี่มืออื่นเตียลุมนำกันพี่น้องเอ้ยย้ายขึ้นในสิหลอดจะบอกเตียงนี้ฉันมอบให้พวกเธอสองคนมือ,ม,อมือใหม่หัดจับ จะรอดไหมเนาะสู่สู้ตายไก่สู้สู่ไก่สู้ตายสู่แล้วสู้ตายสู่สู่ตายเอาไตวันนี้รอดอยู่เอาตายไตวันนี้อันสุดท้ายแล้วพี่น้องเอาไตเอาไตเอาไตจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหม เออเฮ้ยอะไรจะเคยผ้าอยู่ยกระเป๋าแบบนี้ว่ะเคยผ้ายบบแล้วแล้วอ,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 อ่ะเคยถ่ายชั้นพระเจ้าหุ่นเข้าปวดแค้นนิดหน่อยเหมือน แทนบอกแทนเยอะละมทนบเป็นพ่อค้าเลยเพลงกันยอนยกขักเลยแบบเวลาเวลานอนนอนเนาะนอนฟังเนาะอยู่แบบเวลาอยู่ใกล้อนันใกล้ป่าเขานะ กลับบ้านเธอจะได้กลับบ้านมาตะกี้นะยายบุเป็นเลยมาตุงมาติงมาตุงมาติงเหมานเดี๋ยวนี้เรียบร้อยหมดอพองมาอยู่ได้เอจเดือนนี่พ้องเดือนพ้องเดือนบอกเก่งอยู่พี่น้อง้ย แต่บางคนมาวอดเดือนก็มีบางคนมาอยู่ได้เดือนวอดเดือนครับชนะิมหาเมื่อเศ้าเมื่อ อังเพลงไว้นำพี่น้องเยคก็สิบุตรีก็สิเนะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องคลิปนี้กับสิ่เด็กฮอจบเพียงเท่านี้เด้อพอกันไหมคลิปหนาแล้วพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขวันเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจดีๆเด้อพี่น้องเด้อน้องสาวพี่น้องเอ้ยบัดเพื่อนสิไปแล้วก็คิดฮอดเพื่อนได้พี่น้องเอ้ยเอมันลูกมันส่งมั้ยบอยม่ส่งบ่ไปเมื่อไม่ไปปะไปสิมาสักเพื่อนเขาซิมาห้าาปีแล้วแหละเออกระยาสักกระยา เขาผาดมากปสิบ่พ่อโชคดีขับสบายดีดีมาลูกสาวเพิ่นพี่นอ้องเอ้ย